สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดวงรายเดือนสำหรับดวงนักษัตรจีน ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ในผู้ที่เกิดปีระกา เดือนนี้ก็เข้าสู่กลางปีพอดี ก็ผ่านครึ่งทางของปีหกแปดแล้วนะครับ ซึ่งช่วงกลางปีก็จะมีหลายดวงชะตา ที่มีการปรับเปลี่ยนดวงหลายด้านพอสมควรครับ ซึ่งมันก็เป็นรอบของมันก็คือรอบครึ่งปี ดูดวงเดือนนี้ก็เหมือนได้ดูภาพรวมครึ่งปีหลังหกแปดไปในตัวครับ เพราะคำพยากรณ์บางส่วนก็อิงไปถึงภาพรวมต่อจากนี้ บางด้านก็มีผลในหลายเดือน ต่อเนื่องเกือบจะปลายปี ก็ถือว่าได้ดูดวงครึ่งหลังไปในตัวครับ ส่วนดวงใครจะดีหรือร้ายประการใด มีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง และมีอะไรที่ต้องระวัง เราไปเริ่มต้นดูคำทำนายกันเลยครับ เดือนมิถุนายนเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาที่สำคัญหลายด้านครับ เดือนนี้ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการดำเนินชีวิต การเลือก การตัดสินใจสิ่งต่างๆ เพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญว่าดวงจะไปในทิศทางไหน ให้ลองนึกถึงถนนที่เป็นสามแยก ว่าเราจะเลือกไปซ้ายหรือไปขวา ซึ่งให้ผลต่างกันไปคนละแบบ ดวงชะตาระยะนี้อาจจะมาถึงจุดเปลี่ยนแปลงอีกครั้งที่ทำให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ที่มีผลต่ออนาคตของคุณ ซึ่งมันไม่มีคำว่าเลือกถูกหรือว่าเลือกผิด แต่มันให้ผลต่างกันมากกว่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นด้านการงาน บางคนอาจจะกำลังเลือกว่าจะอยู่ต่อ หรือว่าลาออก เปลี่ยนงาน เปลี่ยนอาชีพ ย้ายที่อยู่ใหม่ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกหรือว่าเรื่องผิด แค่มันจะส่งผลต่างกันเท่านั้น หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นๆ ไม่ใช่เรื่องงานก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน ก็ฝากเตือนกันไว้ก่อนครับ เพราะดวงกำลังจะมีจุดหักเห เปลี่ยนแปลงไปจากที่เคย ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ก็เตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ และเรื่องเด่นๆในดวงชะตาในช่วงนี้ จะมีอยู่ด้วยกันสองเรื่องหลักๆครับ ที่โดดเด่นขึ้นมาจากจุดนี้ไปจนถึงสิ้นปี หรือจะเรียกว่าดวงครึ่งปีหลังที่เหลือก็ได้ครับ ที่ดวงสองด้านนี้จะส่งพลังเข้มแข็งมาให้คุณ ซึ่งดวงที่ว่าก็คือดวงโชคลาภกับดวงการเงินครับ ที่เริ่มจะมีกำลังเข้มแข็ง โดดเด่นชัดเจนขึ้นกว่าครึ่งปีแรกมาก นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังจะมีโชคเกิดขึ้นตลอดครึ่งปีหลังจากนี้ครับ และไม่ได้เกิดแค่ครั้งเดียวจบแล้วหายเงียบ แต่จะเกิดขึ้นเป็นระยะ แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาสอำนวย ซึ่งโดยโชคลาภที่จะส่งผลกับดวงชะตาของคุณ เด่นๆจะแบ่งเป็นสองด้านด้วยกันครับ คือหนึ่งด้านเสี่ยงโชคลาภลอย แปลว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ใครจะเสี่ยงโชค ก็รับรองว่าคุณมีโอกาสสูงทีเดียวครับ ทั้งโชคธรรมดาธรรมดาไปจนถึงโชคใหญ่ รางวัลใหญ่ทีเดียวครับ แต่ใครจะได้มากได้น้อย ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนครับ ว่าพื้นดวงดีแค่ไหน บางคนพื้นดวงดีมาก ก็มีโอกาสได้ง่าย แต่ถ้าพื้นดวงเดิมไม่ดี โอกาสก็จะลดลง หรือว่าได้น้อยกว่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันครับ แค่รู้ว่ามีโอกาสได้มากกว่าปกติก็ดีแล้ว คิดซะว่ามันเป็นรางวัลชีวิต เป็นโบนัสก็แล้วกันครับ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องไปเครียดกับมันมาก เพราะยิ่งเครียด เดี๋ยวเงินก็ไม่เข้า พยายามทำใจให้สบาย เดี๋ยวก็โชคดีเองครับ ส่วนดวงโชคลาภด้านต่อมา คือโชคประเภทอสังหาริมทรัพย์ ก็อย่างเช่นบ้าน ที่ดิน อาคาร ที่อยู่อาศัย รวมถึงรถยนต์ ยวดยานพาหนะ โชคลาภประเภทนี้จะมีโอกาสเกิดขึ้น นับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ หรือการแปลงทรัพย์สินเป็นเงินก้อนใหญ่ อย่างการขายที่ขายทาง ขายบ้าน อาคาร ดวงจะมีโชคมีลาภผลจากประเภทเหล่านี้ครับ อีกด้านก็จะเป็นประเภทยานพาหนะ อย่างรถยนต์ ก็มีโอกาสจะได้สินทรัพย์เหล่านี้เช่นกัน ไม่ว่าจะออกรถใหม่ป้ายแดง ขายคันเก่า ซื้อคันใหม่ เอารุ่นเก่าไปเทิร์น ซื้อป้ายแดง หรือว่าได้เงินก้อนจากการขายรถขายลาต่างๆ ประกาศขายไม่นาน ก็มีคนมาติดต่อขอซื้อครับ ก็สรุปว่านับจากเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม เดือนเป็นอย่างต่ำ ดวงโชคลาภของคุณโดดเด่นขึ้น และส่งผลดีมากๆกับดวงชะตา ส่งผลให้ได้อะไรมาแบบง่ายๆ แบบไม่คาดฝัน เกินความคาดหมาย ได้ของชิ้นใหญ่ ทรัพย์สิน สิ่งของ รวมถึงเรื่องเสี่ยงโชค ลาภลอย มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคุณบ่อยขึ้นครับ จะได้โชคได้ลาภ ได้เงินได้ทอง ไปจนถึงลาภก้อนใหญ่ เงินก้อนโต มีโอกาสเช่นกันในระยะนี้ครับ ดูด้านโชคลาภกันไปเยอะแล้ว ต่อมาเราก็มาดูด้านการเงินกันต่อครับ ระยะนี้การเงินส่งผลดีกับดวงชะตา ไม่แพ้กับดวงโชคลาภทีเดียวครับ ก็อย่างที่บอกไปในตอนต้นครับ ว่าเป็นดวงทั้งสองด้านที่ปรับตัวดีขึ้น โดดเด่น มีพลังที่เข้มแข็ง ส่งผลถึงดวงชะตาคุณอย่างชัดเจน การเงินระยะนี้จึงเป็นระยะที่จะเริ่มมีเงินมีทองไหลมามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทอง หาเงินได้คล่องขึ้น จะมีโอกาสหรือมีช่องทางหารายได้ใหม่ๆ ซึ่งก็มีเข้ามาให้คุณเลือกหลายทาง ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกทางไหน ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาด้วยเช่นกันครับ ต่อไปมันจะมีผลกับคุณอย่างมาก ซึ่งก็ต้องเลือกอย่างรอบคอบที่สุดครับ ในเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องรายได้ ถ้าเทียบกับช่วงเดือนกันก่อนแล้ว เดือนนี้ก็ดีกว่าเยอะครับ เพราะจะมีเงินในส่วนต่างๆ เริ่มทยอยเข้ามา ทั้งอาจจะมาจากโชคลาภ เงินก้อนที่ได้มาแบบฟลุกๆ และจากการหารายได้เสริม งานพิเศษ การลงทุน มีคนเอาเงินมาคืน รวมๆก็ทำให้ในเดือนนี้ เงินทองจะมีเพิ่มขึ้น หมุนเงินได้คล่องตัว การเงินไม่ค่อยสะดุด และจะเริ่มดีวันดีคืน ต่อเนื่องไปตลอดครึ่งปีที่เหลือทีเดียวครับ ต่อไปเรามาดูดวงทางด้านการงาน ทางด้านกิจการ ธุรกิจการค้ากันต่อครับ ซึ่งเดือนนี้ภาพรวมการทำงานส่วนใหญ่ ก็เป็นไปในทางที่ดีครับ แถมยังมีโชคเรื่องงานที่ดีเด่นอีกด้วย การกระทำสิ่งต่างๆ การลงทุนลงแรงอะไรไป ไม่สูญเปล่าครับ จะได้เป็นสิ่งดีๆกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อย่างเช่น ทำแล้วได้เงินดี ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำขึ้น เห็นน้ำเห็นเนื้อ ทำงานแล้วต้องได้เงินเป็นส่วนใหญ่ครับ ไอ้ประเภทงานฟรี งานการกุศล ขอความร่วมมือ ระยะนี้ไม่ค่อยมีครับ ส่วนใหญ่ต้องได้อะไรกลับมา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง จะเป็นโอกาส เรื่องความก้าวหน้า เรื่องดีงาม ความรุ่ง ความปัง มันจะมีเข้ามา ไม่สูญหาย สูญเปล่าไปในอากาศครับ ส่วนเรื่องปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ระยะนี้ก็มีน้อยครับ ก็ทำงานกันได้อย่างสบายใจขึ้น ราบรื่น ไม่ค่อยมีมารมาผจญครับ ทำงานเป็นสุขขึ้น ทำไปก็เห็นเงิน เห็นความก้าวหน้า ทั้งคนทำงานประจำ ทำธุรกิจ ลงทุน อาชีพอิสระ ก็เป็นช่วงที่การงานจะให้ผลดีกับคุณ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งครับ ก็เตรียมตัวรับข่าวดี รับสิ่งดีๆจากการกระทำ จากการงานที่คุณทำกันได้เลยครับ และมีเรื่องที่ต้องฝากเตือนกันไว้หน่อยครับ สำหรับในเดือนนี้จะเป็นเรื่องของการลงทุน การร่วมหุ้น การเอาเงินไปหาประโยชน์ หารายได้มากขึ้น ก็ต้องระมัดระวัง อย่าชะล่าใจครับ เพราะว่าบางทีอาจจะมีคนมาชักชวนให้คุณไปลงทุน ก็ระวังจะถูกหลอก ถูกโกง เสียเงิน เสียทรัพย์ เพราะดวงมันมีโอกาสเกิดขึ้นครับ ถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลย เรียกกลับคืนมาไม่ได้ ก็ต้องระมัดระวังครับ ในการลงทุน ต้องศึกษาให้ดีๆ ก่อนตัดสินใจ ก็ฝากเตือนสติกันไว้ครับ ต่อไปเรามาเช็คดวงสุขภาพกันบ้างครับ ระยะนี้ใครที่ชอบกิน ยิ่งเครียดก็ยิ่งกินหนัก ก็ต้องระวังจะเจอโรคอ้วน ซึ่งถ้ามันขึ้นแล้วก็จะลดยาก และอีกเรื่องก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคต่างๆตามมา อย่างเช่นความดันสูง หัวใจ เบาหวาน โดยเฉพาะโรคเบาหวานครับ ระยะนี้ต้องระวังมากๆ ทั้งคนที่เป็นและยังไม่เป็น ต้องควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีๆครับ ใครที่ชอบกินขนม กินของหวาน ชานม กาแฟ ก็ต้องระวังครับ ถ้าอายุน้อยๆ ก็ไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าระบบเผาผลาญยังดีอยู่ แต่สำหรับคนที่อายุเยอะ อายุมากแล้ว ก็ต้องฝากเตือนกันเป็นพิเศษหน่อยครับ ยิ่งผมสังเกตว่าแฟนๆช่องดูดวงของเรา มีคนอายุเยอะเข้ามาดูกันมาก ทั้ง ห้าสิบ หกสิบ กว่า ก็อยากฝากเตือนเรื่องสุขภาพกันหน่อยครับ โดยเฉพาะเรื่องโรคเบาหวาน ก็ควบคุมเรื่องน้ำตาลในเลือดให้ดีครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัย และควรเผาผลาญพลังงานให้มากขึ้น ด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งก็ควรเน้นแบบเบาๆครับ อย่างการเดินในที่ราบ ไม่จำเป็นต้องวิ่งครับ แค่เดินให้นานพอ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อเนื่อง พอให้ได้เหงื่อออก ก็เป็นการออกกำลังกายที่ให้ผลดีแล้วครับ หากทำเป็นประจำ สุขภาพก็แข็งแรงขึ้น ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ